สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันนี้อังคารที่ ที่สิบเอ็ดนะคะ นะ อังคารที่สิบเอ็ดเนาะก็จะเป็นวันสงกรานต์ที่สิบสามเนาะวันสงกรานต์ เป็นวันพระพอดีเลยนะคะ อันนี้คุณสุก็ใส่เสื้อถูกสีถูกวันนะคะวันอังคารเนาะอังคารก็ตรงกับสีชมพูเนาะแต่นี่ชุดหุ่นก็ไม่ตรงวันนะคะเพราะว่าอะไร แม่ค้า ขี้เกียจ ขี้เกียจเปลี่ยน เมื่อย เมื่อคืนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเพราะว่า ได้ดื่ม โออิชินะน้ำชา ชาผสมมะนาวน้ำผึ้งอะไรก็เลยดื่มแล้วก็นอนไม่หลับเอ๊ะเป็นอะไรแต่ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ มันรู้ว่าตอนตีสอง รู้ว่าตัวเองนอนไม่หลับเพราะว่าดื่มน้ำชาตอนค่ำใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องปกติ เพราะปกติชาก็ทำให้เราไม่ง่วงเลยแล้วเนาะ วันนี้คุณสุใส่ขาวดำให้หุ่นนะคะ หุ่น อ่า ผ้าไหมแพรวา ไหมแจมฝ้ายแพรวานะคะอ่า สีขาวดำ อ่าเป็นแพรวากาฬสินธุ์เรานะคะลายสวยมากเด่นมากนะคะพอดีมาแค่สองผืน <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่ เหลืออยู่ผืนผืนเดียวหรือหรือสองผืน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ถ้าใครจะรับก็ จองไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดศักราชหลังสงกรานต์ก็จะ สั่งมานะคะสั่งมาขายนะคะก็บอกว่าหลาย หลายตัวนี้นะคะแคปภาพไว้นะคะ เป็นฝ้ายเป็นฝ้ายแกมใหม่นะคะนะสวยมากเลยนะ <laughs> พี่สาวก็จะเอาผืนเลยว่าเดี๋ยวขายก่อน <laughs> ขายก่อนแล้วค่อยเอาอะไรอย่างนี้นะคะเออเนาะ อ่าส่วนตัวนี้คุณสุก็ยังใส่สีเทาเงินอยู่นะคะ ตัวตัวแฝดพี่นี่นะคะแต่คุณสุใส่ผ้าถุง อีกลายหนึ่งก็คือเป็นฝ้ายแกมไหมก็ลายดอกพิกุลนะคะนะคะ ลายดอกพิกุลเนาะเมื่อวานนี้ลืมลืม ลืมเอามาโชว์ <laughs> คุณสุก็ใส่ไหมแกมฝ้ายสีชมพูนะคะนะสีชมพูที่คุณสุอ่า ใส่ไปตักบาตรเมื่อวันอาทิตย์นะคะ เป็นฝ้ายแกมไหมนะคะ ของสุดตัดสำเร็จนะคะตัดสำเร็จสี่ร้อยตัดป้ายสามร้อยห้าสิบตัดมีตะขอสวมก็สามร้อยห้าสิบนะคะคุณสุวันนี้ใส่เสื้อตัวเล็กหน่อยไซส์ S นะคะ <laughs> ไซส์ไซส์ S คอกลมนะคะคอกลมเนาะ ใส่ เห็นมันแขนอยู่ข้างนอก แขวนอยู่ข้างนอกเอาง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คุณสุก็เอาผ้าลงนะคะเตรียมเตรียมส่งเตรียมส่งนะคะ ก็เมื่อเช้าไปเด็ดดอกไม้นะคะ แต่ยังไม่ใส่น้ำอบ ดอกไม้บ้านคุณสุก็มีกันนิกามีพุทธแล้วก็มีพุทธซ้อนนะคะก็เด็ดเอาใส่น้ำมาไว้ส่งนะคะก็เอาผ้าลงนะคะเอาผ้าลงเนาะ พระลง พระลงเสร็จแล้วก็เอาส่วนมากก็เอาพระลงวันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดแล้วก็เอาขึ้นวันที่สิบ สิบ สิบห้า สิบห้าสิบห้าเย็น เป็นธรรมเนียมของอีสานนะคะก็ทำมาหลายปีแล้วทำอยู่อย่างนี้แหละค่ะแล้วอันไหนเคยทำก็ทำนะคะ ก็เอาลงแล้วค่อยเอาขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้คุณสุถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เห็นไหมคะ เขาเอาลอตเตอรี่มาขายซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนดี <laughs> ถ้ามาขายตอนไลฟ์พอดีนะคะคุณสุทำเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณ คุณสิรินะคะคุณสิริแล้วก็สามเหลี่ยมกำลังทำนะคะนะคะแล้วที่จริงถ้าใส่หุ่นวันนี้ก็เข้ากับ แต่มันก็ไม่เข้ากับดำเนาะเทาเข้ากับดำแล้วนะคะ แล้วก็ตัวสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมของคุณสิรินะคะก็น่าจะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะแพ็คส่งนะคะเพราะว่าตัวชมพูจิบบัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะชมพูจิบบัวก็ตัวขายคุณสุ เสื้อคุณสุนะคะ จะมีคอจีนแล้วก็คอกลมนะคะ คอกลมก็คือคอจีนก็คือประมาณนี้อันนี้คือ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะคุณสุใส่คือไซส์ S นะคะไซส์ S อันนี้คอกลมกระดุมแปดเม็ดกระดุมคู่นะคะเป็นคู่คู่นะคะอันนี้ก็กระดุมคู่นะคะแปดเม็ดเหมือนกันแต่เป็นคอจีนนะคะอันนี้เป็น แขนกุดนะคะถักนะคะอันนี้เป็นแขนสามส่วนนะคะ เนาะ ซึ่งบางคนก็ซื้อไปใส่เลยก็ได้นะคะ คือซื้อไปใส่เลยโดยที่ไม่ต้อง คือซื้อไปใส่เลยโดยที่ไม่ต้องถักก็ได้นะคะ เนี่ยถักแขนก็ไม่ต้องถักก็ได้ส่วนเสื้อไอ้ลายดอกพิกุลสีขาวนะคะ ลายดอกพิกุลสีขาวของหน่อยอนงสุก็ทำแขนเสร็จไปข้างแล้วอีกข้างกำลังจะเสร็จนะคะกำลังจะเสร็จเนาะ เหลืออีกรอบหนึ่งนะคะพอดีไหมหมดก็เอาเศษมาใส่ก็โอเคสีมันก็ได้กันอยู่นะคะใส่เจสรอยู่นะคะก็เดี๋ยวจะลงตัวแต่เจ็บคอก่อนนะคะวันนี้เจ็บคอเสร็จแล้วลงตัวก็น่าจะเสร็จวันนี้นะคะก็จะทำให้เสร็จเพราะว่าคุณสุจะทำ ดอกมะลิให้เสร็จนะคะ ถึงไหมแจมฝ้ายที่เหลือนะคะ ว่าเหลือเหลือกี่ผืนนะคะตอนนี้ก็คือเหลือไม่กี่ผืนแล้วนะคะ แต่คิดว่าจะมาวันนี้แต่ไม่รู้จะลายไหนมานะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ของจะส่งนะคะ ก็แต่ตัวแฟลตแฟลตที่ส่งของอะนะคะก็คือแบบว่า คือเขาไม่หยุดอะแต่ โรงงานหรือว่า โรงทอผ้าถุงอะเขาหยุดนะ <laughs> มันก็เลยยังหยุดโดยอัตโนมัตินะคะ คุณสุเหลือไอ้คุณสุนึกว่าหมดแล้วนะคะคุณสุเหลือตัวหนึ่งแต่มันมีปัญหา นะคะมันมีฝ้าย แต่ฝ้ายฝ้ายมันกี่กระตุกนะคะมีปัญหานะคะอยู่เส้นหนึ่งนะคะเส้นหนึ่ง นะคะเหลือผืนเดียวนะคะไทยเรือนะคะผืนนี้คุณสุก็ ขายเท่า เท่าทุนแล้วกันเนาะนะคะ อ่า อัดผ้ากาวนะคะไทยลื้อต้องอัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาวแล้วก็เดี๋ยวคุณสุก็จะดึงแล้วก็ลองลองตัดออกให้มันน่าจะโอเคได้อยู่อะไรได้อยู่นะคะตัดออกได้อยู่นะคะเนาะ คุณสุก็ค่าอัดผ้ากาวร้อยหนึ่งนะคะค่าผ้าถุงคุณสุก็ขอแค่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะปกติสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหลือผืนเดียวนะคะ ตอนนี้ไหมแกมฝ้ายนะคะเหลือก็มีตัวเทาเงินนะคะ ตัวเทาเงิน เทาเงินนะคะ ตัวเทาเงินนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เทาเงินสองร้อยบาท ดูเรียบร้อยดู ผู้ดีหน่อยถ้าถ้าใส่เทาบอกว่าเทาไหนก็ช่างนะนะดูผู้ดีนะ เทาเงินนะคะ แล้วก็ตัวดำนะคะ ดำตัวนี้สวยมากเลยนะคะเหมือนแพรวาราคาเป็นหมื่นเลยใช่ไหมคะลายสวยมากนะคะสองร้อยบาทค่ะ นะ อัดผ้ากาวเนียบเลยค่ะนะคะ ใส่สบายแล้วใส่โชว์ได้เลยนะคะ เหมือนไหมเลยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ไหมแก้มฝ้ายนะคะฝ้ายเป็นฝ้ายเส้นเล็กขีดขึ้นมานะคะฟืม ฟืมฟืมเป็นไหมเทียมนะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็จะมี ว่าด้วยขาวดำนะคะใครจะไปงานขาวดำสองร้อยบาทค่ะ นะคะ แล้วก็ลายในหุ่นนะคะ ลายดอกพิกุล ในหุ่นสองร้อยบาทนะคะ เอาสีดำก่อนลูก เหลือ เหลือแค่นี้นะคะ ตัวอื่นหมดแล้ว แล้วก็ผืน ดำล้วนนะคะ ดำล้วนแล้วก็ยกฝ้ายสีดำนะคะ ฝ้ายสีดำสวยนะคะ ฝ้ายสีดำเนาะ สองร้อยบาทค่ะนะคะ ลายสวยดี คนละลายกันนะคะกับที่ตัวนี้ ลายพระเก้าหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ ค่าส่งโอนสามสิบบาท ไปทางสี่สิบนะคะตัวเทาเหลืออยู่สองผืนนะคะ เทาที่คุณสุใส่ให้หุ่นเมื่อวานเนี่ยฮะเทาตัวนี้สวยมากเลยค่ะนะคะ ขายจะหมดแล้วค่ะสิบกว่าผืนขายจะหมดแล้ว เป็นสิบสิบผืนนะคะ สวยมาก แต่ออกมาน่าจะสวยนะคะ เหลืออยู่ผืนหนึ่งเหลืออยู่สองผืนหรือสามผืนเนี่ยนะคะนะคะเทาเงินนะคะเทาเงิน เทาเทาน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีชมพูนุชนะคะชมพูกะปินะคะ ชมพูนุชนุชชมพูกะปินะคะตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่สองผืนนะคะ มาสี่ผืนเหลือสองผืนนะคะ ตัวนี้ขายดีอ่ะสี่ผืน หมด หมดแล้วก็รอหลังสงกรานต์วันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ วันที่สิบเจ็ด สิบแปดจะจะมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ drop drop การขายไป <laughs> แล้วก็สีเหลืองเหลืออยู่ผืนหนึ่งค่ะ เหลืองมัสตาร์ดหรือเหลืองไผ่นะคะตัวนี้สวยค่ะลายเดียวกันกับคุณสุใสนะคะ เหลืองมัสตาร์ด เหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ หมดเลย จบหมดแล้วค่ะ ถ้าใครรับก็โอนตังไว้ก่อนแล้วก็ติดชื่อไว้นะคะและให้ส่งวันไหนก็ให้บอกเพราะว่าคงจะไปเที่ยวกันสงกรานต์นะคะฝากคุณสุไว้ก็ได้ค่ะ นะคะ ส่วนตัวสามเหลี่ยมของคุณอ่า ของคุณยูสันนะคะ ซักปรับผ้านุ่มเรียบร้อยนะคะ เพิ่งสอยซับเสร็จค่ะ ก็รออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ หอมหอมพนม หอมหอม คุณสุซื้อ ขนม ขนมดอกบัว ที่โกห้าบาท อันนี้ห้าบาท บุญ ซื้อไว้กิน เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เอายิ่งใกล้สงกรานต์ยิ่งไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะและคนก็เยอะนะคะแย่งกันคุณสุจะไม่ค่อยไปอะไรที่เป็นวันสงกรานต์นะคะปกติก็เป็นคนไม่ไปอยู่แล้วนะคะยิ่งสงกรานต์ไม่ไปเลย <laughs> ไม่ไปอะไรทั้งสิ้นนะคะเออเป็นคนเมาะๆแม่ๆนะคะ ตั้งแต่เป็นสาวแล้วนะคะคุณสุคุณสุไม่เคยเที่ยวสงกรานต์ตั้งแต่เป็นสาวแล้วนะคะ ก็มันเหมือนกับ ไม่ใช่เรา <laughs> สนุกไม่ค่อยเป็นนะคะ ถ้าอยู่เรียบๆเป็นนะคะค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆจาอะไรได้ แต่ถ้าให้เฮฮาก็ไม่ค่อยเป็น <laughs> เป็นนิสัยนะคะพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ดูที่นิสัยคนนะคะแต่ละคนว่าคนจะเป็นยังไงก็ดูที่นิสัยนะคะนิสัยจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมของเราเองนะคะคนจะดีไม่ดีก็ดูที่นิสัยนะคะอันนี้คุณสุลองใส่วิกยาวๆ <laughs> ใส่ใส่ที่คาดหน้ามานะคะ ผมก็เริ่มใกล้ขึ้นแล้วล่ะค่ะนะคะ ถ้า ทำอะไรมากก็เหนื่อยนะคะแต่ก็อยู่ตามอัตภาพเรานะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด <laughs> แต่ใครว่าคุณสุเจ๋งนะคุณสุก็ว่าเออคงใจเจ๋งจริงทาน ปากมันรู้รสก็ยังทานข้าว <laughs> แต่ทานของหวานก็พออยู่ได้นะแต่หมอก็ห้ามทานของหวานนะ ห้ามไปหมดชาไปหมดนะคะ มันมีกระแสไฟฟ้าสถิต <laughs> ทานอะไรก็ไม่รู้รสนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะอยู่กับเขาได้นะคะ เดี๋ยวไงคุณสุก็ ขายแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปอย่างเงี้ยนะคะส่วนทำบุญนะคะมีคนทำเพิ่มอยู่นะคะ คุณอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อน ดู น้องเขาให้ไอ้ ใบไอ้โมทนาบุญใบบุญร่วมมา คุณสุชวีกับคุณสุชาดาแม่พูดไปแล้วไม่มีอีกคนหนึ่งนะลูก คุณอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน คุณทวีนะคะคุณทวีร่วม ร่วมทำบุญมา โมทนาด้วยนะคะคุณทวีนะคะโมทนาด้วยทำธงเจ็ดสีใช่ไหมคะเดี๋ยวเขามาเขาน่าจะส่งวันนี้เนาะ ส่งวันนี้ซื้อสิบชุดนะคะว่าจะซื้อสิบห้าชุดเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูงบที่ที่ที่เพื่อนๆกัลยาณมิตรโอนมาก่อนว่าได้เยอะแค่ไหนนะคะแล้วค่อยเพิ่มอีกห้าชุดก็ได้ <laughs> ชุดหนึ่งชุดหนึ่งมันจะสิบแปดเมตรนะคะธงที่เขาทำสำหรับ บุญกฐินบุญเดือนสี่บุญที่เขาขึงเห็นไหมฮะเออคุณสุก็ซื้อถวายเรื่อยๆสมัยอยู่กรุงเทพก็ซื้อมาเรื่อยนะแต่นี่เห็นมันเก่าลุ่งลิ่งแล้วเออ เราก็ไหนๆเป็นสะพานบุญอยู่แล้ว <laughs> ทำบุญซะเลยนะคะคิดอะไรคุณสุจะทำทันทีนะคุณสุจะไม่ค่อยรอนะคะ จะไม่ค่อยรอเวลาถ้าถ้าคิดเรื่องบุญคุณสุจะทำทันทีทำได้แค่ไหนก็ทำนะคะคุณสุจะไม่ค่อย ปริมาหมายว่าปริมาณไว้ว่าต้องเยอะต้องอะไรคุณสุทำเรื่อยๆนะฮะ ทำเรื่อยๆเห็นอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างอาสนะ เสื่อปูเรือที่นอนพระอะไรก็ทำมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ทำมาเรื่อยๆนะคะอันไหนพอไหวช่วงไหนแต่ละช่วงของชีวิตคุณสุคุณสุก็ทำทำสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเรา ถึงเวลา สิ้นใจเราก็จะรู้ที่ไปที่มานะคะนะเราก็ไม่ค่อยหวั่นความตายนะคะแต่เพียงแต่ว่าการเป็นมนุษย์อ่ะมันก็เวลาเจ็บป่วยมันก็ทรมานเป็นเรื่องปกตินะคะอันไหนทนได้ก็ทนแต่คุณสุก็ทนเหนือทนนะ <laughs> เหนือความทนไปเอง ทนจนเหนือความทนไม่รู้จะทนยังไงแล้วนะคะนะ <laughs> พยาบาลหมออ๋อยนะพยาบาลอ๋อยเขาบอกว่าถ้าคนไหน ได้ฉีดสเตียรอยด์หรือว่าได้ฉีดสเตียรอยด์แปลว่าที่สุดแล้ว ไม่ <laughs> มีอะไรรักษาแล้วนะคุณสุก็นะแต่ก่อนก็ฉีดนะทีละสองเข็มสามเข็ม <laughs> ฉีดสเตียรอยด์เพื่อระงับความเจ็บปวดนะคะนะอันนี้ตอนนี้กินนะคะกิน <laughs> จากฉีดมากินนะคะ คุณสุก็เข้าใจว่าเขาคงจะดำรงกายเราไว้นะคะนะคุณสุก็ขอบคุณหมอที่ดูแลคุณสุ <laughs> แต่คุณสุก็ใช้ใจรักษาด้วยพยายามใจคิดให้น้อย คือไม่คิดเยอะ ถ้าเราคิดเยอะ เราก็จะนะเพลีย เพราะว่า ใจเนี่ยถ้าทำงานมากก็เพลียนะคะนะ มันไปตุ้นสมองนะคะคุณสุก็พยายามคิดน้อยๆแต่เรื่องปล่อยวางคุณสุปล่อยวางอยู่แล้วทางโลกนะคะสุก็ปล่อยวางอยู่แล้วนะคะระดับหนึ่งระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าปล่อยวางเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณสุก็ไม่ยึดติดใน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 ปัจจัยนะคะคือไม่นับไม่ยึดติดนะคะไม่ยึดติดตรงนี้ไม่ฝันฝ่ายไม่อะไรแต่เพียงแต่ว่าหน้าที่พึงกระทำก็จะกระทำนะคะถ้าเรา สิ้นไปก็จบแต่จะไม่สะสมทางทางโลกมากมายนะคะแต่การแต่งตัวสุดแต่งเพื่อให้เหมาะสมกับวัยแค่นั้นเองนะคะ ส่วนไหมแพรวาเนี่ยเวลาใส่แล้วก็สวยๆนะคะใส่สบายๆดูเรียบร้อยดี <laughs> ผืนสองร้อยไม่น่าเชื่อตัดออกมาสวยเนียบเลย <laughs> นะคะสวยเนียบนะคะคุณสุเลยชอบนะคะแล้วคุณสุ อยากได้อีกอีกผืน <laughs> อยากได้ไปเรื่อยๆนะความอยากได้นะกิเลสนะแต่คุณสุก็ใช้ประโยชน์นะคะหมายว่าตัดมาก็ใส่ทุกตัวใช้ประโยชน์กับกับกับ ชุดทุกๆผืนนะคะนะใส่คุ้มนะใส่คุ้มเนาะดังนั้นก็คุณสุก็บอกบุญนะคะทำธงเจ็ดสีนะคะเดี๋ยวธงมาเดี๋ยวคุณสุจะเอามาโชว์เนาะ <laughs> โชว์ว่า ร่วมแล้วก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะคุณสุก็ทำนะคะ คุณสุจะเป็นสะพานเล็กๆน้อยๆคุณสุจะไม่ทำอะไรที่เบียดเบียนตนนะคะ คุณสุจะไม่ทำอะไรที่เบียดเบียนตัวคุณสุเองนะทำเท่าที่ทำได้นะคะจะไม่ทำอะไรที่เกินตนแต่เวลาคุณสุมีคุณสุก็ทำเยอะเวลามีน้อยก็ทำน้อยครับไปตามแบบสบายๆนะคะโอเคธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ